วันนี้หยงก็จะมาแนะนำตัว Miracle X นะคะ ที่คุณแม่ถามหามานานมากๆแล้ววันนี้ Brusta เราทำให้ได้แล้วนะคะ ตัวใหม่ของเราเนี้ยค่ะจะเป็น สอง มอเตอร์นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่นักปั๊มมืออาชีพที่ต้องการจะปั๊มนมให้ลูกได้มากที่สุด คุณแม่ full time ตอบโจทย์ในความเป็นคุณแม่ในทุกๆสถานการณ์เช่นเดียวกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เยอรมันดีไซน์นะคะ แยกการทำงานซ้ายขวาอย่างอิสระปรับได้ละเอียดกว่าใคร ทั้งแรงดูดและความถี่ เรามีถึง เก้า ระดับนะคะ มาพร้อม สี่ โหมดเหมือนเดิมค่ะ ประสิทธิภาพนั้นนุ่มลึกเกลี้ยงเต้าน้ำหนักเบาพกพาสะดวกค่ะ ตัวตัว X ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นจากการกระตุ้น ปั๊ม รีดน้ำนมค้างเต้า แล้วก็หมวดสลายก้อนน้ำนมอุดตันค่ะ ตัวเครื่องนะคะ น้ำหนักเบาเพียง สี่ร้อยยี่สิบห้า กรัม ทำงานเบาเพียง หกสิบ ดี บี เทียบเท่ากับมือถือสั่น สามารถใช้กรวยกับ hands-free ได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วด้านนะคะ เข้าใจแม่ๆ มีปัญหาสำหรับเรื่องกรวยมากๆนะคะ คือเราก็มีกรวยไซส์หลายไซส์มากเลยค่ะ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ที่สามารถให้คุณแม่ได้เลือกใช้กันตามความต้องการและตามความเหมาะสมของคุณแม่ค่ะ คุณแม่สามารถข้างหนึ่งคัดเต้าข้างหนึ่งให้น้องดูดน้ำนมจากเต้าแล้วใช่ไหมคะ คุณแม่ต้องการจะเคลียร์เต้าข้างซ้าย คุณแม่ก็สามารถที่จะปั๊มข้างซ้ายได้อย่างเดียว สามารถกดปุ่มพอสได้เลยค่ะ คุณแม่ เครื่องมันก็จะหยุดแล้วมันก็จะทำงานเพียงแค่ข้างเดียวอะค่ะ อันนี้ก็คือจะอำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณแม่อีก แล้วระบบตัวนี้ก็คือสามารถตัดระบบอัตโนมัติหลังปั๊ม สามสิบ นาทีได้เหมือนกับเรื่องเครื่องรุ่นก่อนๆด้วย มีระบบป้องกันน้ำนมไหลย้อนด้วยระบบของ Brusta เองที่พัฒนาขึ้นมาด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ออฟฟิศของเรานะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ที่ออฟฟิศอโศกอะค่ะ ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม กับเพชรเกษม สี่สิบแปด นะคะ สามารถแท็กแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะมีคนช่วยดูและช่วยบริการคุณแม่ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
Brusta. Believe in miracles.